สวัสดีครับผมออกัสสุพลครับ
สวัสดีครับออสตินครับ
ตอนนี้ออฟอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ
ตอนนี้ออสตินอยู่ที่บ้านออสตินครับ
ตอนนี้ออฟอยู่บ้านของน้องออสติน น้องออสตินได้ทำคลิปร่วมสนุกมา2คลิปครับ คือคลิปทำไอติมแท่งกับคลิปทำไอติมถ้วยครับ น้องออสตินอายุกี่ขวบครับ อะไรนะ3 ขวบครับ
ไปชมกันเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืม อืม อืมอ่ะพูดด้วยนี่
เป็นไหม โอ้
ต้องเต็มไหมครับ
เดินไม่ได้ครับ
แล้วขนาดไหนครับ
ให้อยู่ในของแบบ นี้แหละ โอ้ ไม่มีแล้ว นิดเดียวอ่ะ
อืมแล้วทำไงต่อครับ
ใส่ไม้ไอติมแล้วก็อันนี้ ไม่ปิด ลงไปไหมคะ
อืม
นี่ของอันนี้เปล่าอ่ะอ๋ออันนี้ก็เสียบ เลย เล่นๆนะคะเฮ้ยโอ้ เอ๊ะแก อันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ เล่น
เรียบร้อยได้ยังครับ
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วจะไปทิ้งเลยเย้
ลงไป เทให้หมด อืม
ได้หมดนะ
เทให้หมดเลย ครับ
เดี๋ยวเราจะ ตัดซอสไหม
แล้วเราก็ทิ้งถังขยะกันนะครับทีนี้เราก็เทนมลงไป
เทนมลงไปแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ
เราไปดูกันแล้วเรา เอาติมเทเองนะไม่ต้องเท
ได้ครับ แต่เทไม่ต้องหมดนะอันนี้มัน225
ทำไม
เขาให้เทแค่200กะเอาเนาะ ประมาณนี้ได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ
ทำไม
เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องนี้ตี
ตี เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูนี่แล้ว
เราก็ใช้เครื่องนี้ตีนะครับ ตีประมาณ5นาที ตีประมาณ5นาทีเราก็ดูเวลาด้วย5นาทีหรือยัง
สวยมากเลย
หอมไหมคะ
เป็นยังไงบ้างครับฝีมือของน้องออสตินแค่อายุ3 ขวบก็ทำได้ขนาดนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาร่วมสนุกด้วย ก็ส่งคลิปมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่เราก่อนครับ